ครับรีมตูดเป็ด สายป่าครับทำวิบาก ครับวันนี้จะมารีวิว ชุดดิสหลัง มาเป็นแนวทางนะครับ นี่ ใช้คันเบรกเดิมก้านเบรกเดิม นี่ครับ ตัดต่อ เชื่อมขา แม่ปั๊มไว้นี่ ประมาณนี้นะครับ น้ำหลังเป็นของโซนิกล้อไม่โดนแน่นอนครับผม สปริงคล้องที่หูนี่ได้เลย หูแท่นเครื่อง โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม